สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภพบกับดูดวงกับเก๋นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงชะตาของชาวพฤษภค่ะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ถ้าอยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะ ติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ห้าหนึ่งหก หกเก้าหกสาม ค่ะ และทุกช่องทางดูดวงกับเก๋นะคะ ใช้ชื่อนี้เลยค่ะ ชาวพฤษภปีนี้นะคะ เสริมพลังนะคะ พอรับปีใหม่เนี่ยหลายๆท่านก็จะไปไหว้พระนะคะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ปีนี้ถ้าคุณจะไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แนะนำให้ปิดทองด้วยนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงค่ะ ถ้าปิดทองสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แนะนำให้ปิดตรงหน้าผากนะคะ มันจะได้เหมือนกับเป็นการเปิดพลังให้กับตัวคุณนะคะ แล้วก็เหมือน อัญเชิญเทวดาประจำตัวนะคะ ให้มาปกปักรักษาคุณด้วยค่ะ จะได้แคล้วคลาดจากสิ่งไม่ดีนะคะ และรับพลังจากสิ่งดีๆเข้ามานะคะ หมั่นเจริญสติตลอดตลอดนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ได้หมดนะคะ แต่ถ้าเป็นศาสนาอื่นตามหลักศาสนาของคุณเลยค่ะ เอาล่ะ หรือที่สำคัญที่สุดอีกด้านนึงนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะ อาจจะช่วยเกี่ยวกับพวก มูลนิธิต่างๆนะคะ ได้หมดนะคะ ถือว่าเป็นการเสริมเพิ่มพลังให้กับตัวเรา เพราะเป็นพลังบุญกุศลนะคะ บางทีเงินของเราแค่เท่านี้เหมือนกับการต่อชีวิตช่วยผู้คนได้ด้วยค่ะ หรือทำบุญกับสัตว์พิการก็ได้นะคะ อันหรือมูลนิธิสัตว์นะคะ ต่างๆก็ได้ค่ะ เอาล่ะในเดือนนี้นะคะ ดูสิคะว่าสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังในเดือนพฤษภาคมนี้มีอะไรบ้างนะคะ ชาวพฤษภนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ ข้อตกลงในเดือนนี้ถ้าคุณจะทำเอ่ออะไรร่วมกับใครเนี่ยต้องตรวจเช็คตรงนี้ให้ดีนะคะ หรือแนะนำเดือนนี้ยังไม่ควรไปทำอะไรหรือลงทุนธุรกิจอะไรร่วมกับผู้อื่นนะคะ ระวังพวกเอกสารย้อนหลังนะคะ การผิดพลาดต่างๆนะคะ ทำอะไรให้ถูกต้องนะคะ ตรวจทานตรวจเช็ค หรือว่าข้อมูลสำคัญตกหล่นสูญหาย ก็พยายามเก็บนะคะ backup ไว้ให้ดีค่ะ ให้ระวังตรงจุดนี้นิดนึง หรือระวังของหายอาจจะเกิดจากความเผลอเลอของตัวตนของคุณเองด้วยนะคะ ของมีค่านะคะ เดือนนี้นะคะ แนะนำว่าให้ใช้ชีวิตแบบสบายๆพอเพียงนะคะ พอเพียงของแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ ให้เป็นแต่แนวทางของคุณนะคะ จริงๆในเดือนนี้นะคะ หรือในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ชาวพฤษภค่อนข้างจะมีการวางแผนเรื่องการใช้เงินที่ลงตัวนะคะ และระมัดระวังรอบคอบมากขึ้นนะคะ อะไรที่คุณผิดพลาดมาในปีที่แล้วนะคะ ให้เป็นบทเรียนสอนใจค่ะ ปีนี้ต้องบอกว่าสติมานะคะ จะไม่ค่อยคุณจะไม่ค่อยเสียทรัพย์กับเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะ เหมือนจะทำอะไรคิดก่อนตรึกตรองนะคะ แล้วก็เป็นเดือนหนึ่ง ที่คุณจะรู้สึกว่าจะขอโฟกัสแต่ตัวเอง ถ้าคุณช่วยเหลือผู้ใดไปมากแล้วนะคะ ก็คือพอละที่เหลือนะคะ ทุกคนต้องดูแลตัวเองตรงจุดนี้ค่ะนะ แต่ถามว่าภาระต่างๆที่คุณดูแลอยู่นะคะ ชาวพฤษภยังจัดสรรจัดการไปได้ หลายท่านหลายคนคิดวางแผนในเรื่องของการของปลดหนี้นะคะ ปีนี้จริงๆ ถ้าคุณตั้งมั่น mindset